สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวมาชมมาชิมมาชอบกันนะคะ ในงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนนะคะ หรือเรียกสั้นๆง่าย ๆว่างานพระธาตุนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถเข้าไปในบริเวณงานนะคะ เรากำลังจะไปหาที่จอดรถกันเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันแรกของการจัดงานไหว้พระธาตุกันนะคะ คนก็จะคึกคักหน่อยซึ่งในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่นะคะ จะมี พิธีการรำบวงสรวงพระธาตุนะคะ นางรำประมาณ 5,000 คนนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ เราไม่ได้มาเนาะเราก็เลยพาทุกท่านมาช่วงเวลานี้ ซึ่งเวลานี้ประมาณ5โมงเย็นนะคะ เรากำลังขับรถกันอยู่เพื่อที่จะหาที่จอดรถนะคะ ซึ่งในบริเวณงานนี้นะคะ ของขายเยอะมากเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราหาที่จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาข้างในงานนะคะ นี่คือเป็นบริเวณรอบๆงานนะคะ เรากำลังจะพาเข้าไปตรงหน้าพระธาตุนะคะ ที่อาจจะสังเกตเห็นนะคะว่าคนกำลังทยอยมากันเยอะนะคะ แล้วก็มาบริเวณตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นพระธาตุได้อย่างชัดเจนสวยงามมากเลยนะคะ คนกำลังหลั่งไหลกันมานะคะ แห่กันมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่าน มาเวียนเทียนด้วยนะคะ เดี๋ยว ตามมาดูกันเลยเนาะว่าในงานเราจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นมุมพระธาตุนาดูนที่เราเห็นได้ชัดเจนสวยงามนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ ให้สำหรับคนที่ ไม่ได้มาเที่ยวหรือว่ายังไม่เคยมีโอกาสหรือ บางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่อยู่ไกลยังไม่เคยเห็นพระธาตุนาดูนนี่นะคะ นี่คือก็เดี๋ยวเราพากันมาดูนะคะ เรามากับน้องมังกรน้องเนทนะคะ น้องมังกรคนเดิมเนาะที่เรามากันนะคะสำหรับงานไหว้พระธาตุนาดูนปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 42 แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละปีก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะก็เป็น คนที่มาร่วมงานนะคะเขาก็จะมาเวียนเทียนกันนะคะ มา บางค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเราจะ ไปตรงไหนก่อนดีเนาะอ๋อจะไปซื้อดอกไม้นะคะ เรากำลังจะไปซื้อดอกไม้เพื่อที่จะมาเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุนาดูนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินตามหลังน้องมังกรนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณที่เราซื้อดอกไม้นะคะ ซึ่ง ดอกไม้ตรงนี้นะคะแล้วแต่ ความศรัทธาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำบุญนะคะ เพื่อที่จะบูชาดอกไม้สำหรับไปเวียนเทียนนะคะ ซึ่ง ก็แล้วแต่ศรัทธาของทุกท่านนะคะ ทุกท่านอยากจะ ถวายปัจจัยเท่าไหร่ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ ได้มาทั้งหมด 3 ช่อนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมตัวไปเวียนเทียนกันต่อนะคะ ในขณะที่เรากำลังจะไปเวียนเทียนนะคะ เดินออกมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอซุ้มนะคะ ตรงนี้จะมีผ้าสีเหลืองขนาดใหญ่วางไว้ ตรงข้างๆนะคะ แล้วก็ให้เรานี่นะคะ มาเขียนชื่อเราลงในผ้าสีเหลืองผืนนี้นะคะ ผ้าสีเหลืองผืนนี้นะคะ ก็จะทำการเอาขึ้นไปห่อหุ้มพระบรมธาตุนะคะ ในวันสุดท้ายของงานนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกท่านนะคะที่มาทำบุญในครั้งนี้ได้เขียนชื่อของตัวเอง หรือว่าเขียนชื่อของครอบครัวนะคะ ลงในผืนผ้าแห่งนี้นะคะ เพื่อที่ จะได้รู้เนาะว่าเราทำบุญตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเวียนเทียนกันต่อเลยนะคะ ซึ่งปกตินี้นะคะ เราจะ เวียนเทียนก็จะเดิน 3 รอบเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะบริเวณค่อนข้างที่จะกว้างแล้วคนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะถือโอกาสเวียนเทียน1รอบนะคะ แค่1รอบเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราเวียนเทียนกันเสร็จแล้วนะคะ ครบ1รอบแล้วเราก็ทำการเอาเทียนนะคะ มาปักไว้ตรงที่บริเวณที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะคะ ซึ่งก็คือจะอยู่ด้านหน้านี่เองเนาะ เราก็จะปักเทียนไว้ตรงนี้นะคะ พอปักเทียนเสร็จเรียบร้อย เราก็จะขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปนะคะ ซึ่งจะอยู่ ข้างๆตัวฐานของพระบรมธาตุนาดูนนะคะ ซึ่งถ้าเราไปตรงมุมกลางคนก็จะเยอะหน่อย เราก็จะขยับออกมาด้านข้างอีกนิดนึงนะคะ มุมนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ หลังจากที่เราไหว้พระธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเดินเที่ยวชมงานนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะเด็กๆอย่างน้องมังกรนะคะ เจอของเล่นนะคะ ซึ่งเป็นลูกโป่งรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักเกิดอาการอยากได้นะคะ ก็เลยเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปกะว่าจะซื้อละค่ะ สุดท้ายน้องมังกรตัดใจนะคะ ไม่เอาค่ะ ขอเดินดูของเล่นข้างในงานก่อนนะคะ ก็เลยก่อนนะคะ หลังจากที่เดินออกมาจากตรงของเล่นแล้วนะคะ เราก็ได้มาทำการถวายผ้า ให้กับพระบรมธาตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็การทำบุญครั้งนี้ก็ตามศรัทธาเลยนะคะ พอเราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้เราชักผ้าขึ้นไปข้างบนพระบรมธาตุนาดูนนะคะ เสร็จหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการเดินเที่ยวชมบริเวณงานรอบๆอย่างจริงจังแล้วเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าของเล่นเยอะมาก ของกินเยอะมากนะคะ น้องมังกรนะคะ เดินตรงเข้าไปนะคะที่ร้านของ สัตว์เลี้ยงเลยนะคะ พอดีเจอนกแก้วนะคะ อยากได้นกแก้วนะคะ ก็เลยเดินเข้าไปดูก่อนนะคะ ซึ่ง ก็สุดท้ายแล้วตัดสินใจไม่ซื้อ เพราะว่าเขาบอกเขาเลี้ยงไม่เป็นนะคะ ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าน้องมังกรน่ารักมากเลยที่ตัดสินใจไม่เลือกซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่าตัวเองยังเลี้ยงไม่เป็นเนาะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณงานของเรานะคะ ก็เดินซื้อของไปเรื่อยๆ ใช้เวลาอยู่บริเวณซื้อของตรงนี้นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ และเราก็มาสิ้นสุดกันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณแม่เหนื่อยมากเลย อยู่ที่มุมของเล่นนะคะ และเราก็เหนื่อยมาก